สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับ ครับ อัปเดต การเดินทางครับ ตอนนี้เราจอดอยู่ที่ปั๊มปตทโนนดินแดงครับพี่น้อง กำลังจะลงเขาครับ พอดีจอดฉุกเฉินให้ลูกๆเด็กของน้ำครับมันปวดท้องครับ ครับจอดอยู่สองคันครับรถพอวันครับ รถลั่งครับ นอกนั้นคือสิล่วงหน้าไปแล้วครับ ล่วงหน้าไปหมดมาแล้วครับรถบัส ป๋าโก้ลังท้ายคือเก่าครับตอนนี้ครับ ลังท้ายเหมือนเดิมครับ จอดตามธุระครับปตทต้องจอดทุกมื้อครับ มื้อนี้จอดไกลแน่ครับเพราะว่า ช่วง ช่วงอยู่ไอ้ อะไรมันสูงครับช่วงอยู่นางรองมันสูงผมเข้าบ่ได้รถถุงลม ก็เลยบอกลูกๆว่าขอมาจอดที่โนนดินแดงครับ บ่สูงปานใดครับ ตอนนี้รออีก หนึ่งท่านครับศิลปินครับช้างจักรพันธ์ครับ ผมหัวไปทางใด อันนี้แม่ยูโรครับ แม่ยูโรเพิ่นซื้อเสบียงให้ไปให้ลูกชาย โอ้แม่ คือเต็มไม้เต็มมือแท้ <laughs> ซื้อเป็นซื้อกาแฟมาให้พ่อวันนำ ใจดีครับแต่ละคนใจดีครับทีมงานสาวน้อย สร้างบ่นางอยู่หน้าเซเว่นนั่น สร้างสร้าง เย็นแน่เด้เพิ่นนี่ เตือนเหรอ <laughs> เหลือน่าจะเหลือสร้างผู้เดียวครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อครับวัดแม่ยาซ่อมไม่ได้พี่น้องด้วยครับระยะทางสองร้อยกิโลตอนนี้มาได้เกือบครึ่งทางแล้วล่ะพี่น้อง เหลืออยู่ร้อยประมาณร้อยกิโล เอาอะไรลูก ขนม ครับน่าจะเหลือคนเดียวลูกเอาไปเช็คเช็คคนให้พ่อ
ของว่าง ของว่างตอนดึกครับ
เอาไปเช็คคนให้พ่อลูก จากนี้ไปก็ลงเขานิดหน่อยทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ น่าจะเหลือช้างคนเดียวมั้ง ใช่ไหม โอเคลูก เดินทางต่อพี่น้อง รถพอวันครับ มาถึงแล้วพี่น้องถ้ำกลางขุนเขาครับ วัดแม่ย่าซอมครับรถบัสเฮามาฮอดแล้วครับพี่น้อง มาถึงเที่ยงกว่าๆบ่ายโมงครับพี่น้อง มาทั้งหมดถึงหมดแล้วสามสี่คันนะครับ พื้นที่ก็ เบิ่งแล้วเป็นจั่งใดบุพี่น้อง มันเป็น เป็นไร่ข้าวโพดเนาะหลังวัดครับ พื้นที่อยากค่อนข้างสิบ่ บ่เรียบครับ บ่รู้ว่าเวทีเราสิไปจั่งใดมาจั่งใด พื้นที่จะขรุขระหน่อยครับ เล่นอยู่หลังวัดครับ เล่นอยู่หลังวัด รอผู้จัดมาเคลียร์อีกแล้วครับ รอฟังเบิ่งครับ รถบัสมาถึงทั้งหมดสี่คันแล้วครับไล่กันเข้ามา ผมก็เพิ่งจอด จอดแล้วก็ถ่ายคลิป พื้นนี่ครับ ว่าหลังเวทีเวทีที่ตั้งอยู่นี่มันสิตั้งได้บ่ มันคือเป็นค่อยๆเดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญเพิ่น วัดนี้ไผ่พงศธรครับศิริพรครับเพิ่น มาบูรณะมาสนับสนุนครับรถแห่เพิ่นก็ยังจอดอยู่นี่ครับ รถแห่จอดอยู่นี่สองคัน เวที เวทีทั้งหมดก็น่าจะเป็นเวทีไผ่กับเวที ศิริพรครับมันเป็นบุญประจำปีครับพี่น้อง เป็นบุญประจำปี วัดแม่ย่าสอด รถแม่ลำไยครับ อย่าตกแท้ๆฝนคันตกนี่ฮ้าย เป็นผีตัวใหม่แล้วเดะนี่ บ่รู้ว่าเพิ่นบุญเพิ่นได้จักมื้อแล้วพี่น้อง ท่ามกลางขุนเขาคือกันล่ะครับ ลมเย็นโซยๆครับอยู่ในร่มโอ้เย็นดีพี่น้อง แดดก็สิ ร้อนบ่เนาะ รถแห่สิริพรกับไผ่จอดอยู่ใน ผมมาเรื่อยอยู่ผมพาลูกทัวร์มาจอดไหว้พระข้างใน เจ้าครับ มาแล้วบ่พ่อยุทธ เป็นพ่อยุทธเป็นรถพ่อยุทธอยู่บ่ ครับรถพ่อยุทธมาแล้วครับ เดี๋ยวสิพาเดินไปหาแม่ย่าครับ ผมเคยมาไหว้เลาอยู่ เป็นป่าข้าวโพด เพิ่งเก็บเกี่ยวครับ แต่เพิ่นบ่ บ่ได้เคลียร์ให้มันเป็นเรียบๆนะพี่น้องเนาะ นี่ครับเพิ่นรอครับ รอไหว้แม่ย่าครับ ผมมาไหว้เทื่อสองเทื่อแล้วครับ
ใช่ ใช่ว่า ใช่มันยังว่าอยู่นี่ก็ไม่ใช่
ข้างในเพิ่นใน อันนี้เป็นรูป ครับ องค์ใหญ่ครับ เห็นบ่พี่น้อง สีทอง สีทองอร่าม ก็จอดถึงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยทีมงานคาราวานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการติดตามครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ เดี๋ยวผมพาคลิปหน้าผมพาเดินรอบวัดครับ สวัสดีครับ